อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมนูแกงคั่วกระดูกหมู ใส่หยวกกล้วย ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่พริกแกงใต้ ใส่น้ำต้มกระดูกหมู คั่วพริกแกงให้หอมเลยครับ ใส่กะทิ พอเริ่มเดือด ใส่กระดูกหมูที่เราต้มเอาไว้ ใครจะต้ม หรือไม่ต้มก็ได้ แต่ในคลิปต้มนะครับ เพื่อให้กระดูกหมูเปื่อย เติมน้ำต้มกระดูกหมูลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล ใส่น้ำปลา ขั้นตอนนี้ชิมก่อนนะครับ เพราะพริกแกงบางที่จะออกรสเค็มเยอะ ใส่ใบมะกรูด ใส่หยวกกล้วยลงไป รอจนหยวกกล้วยสุก ใส่หน่อเหลียง พร้อมใส่พริกตกแต่งนิดหน่อย เพิ่มความสวยงามครับ คั่วทุกอย่างให้พอสุก เสร็จแล้วครับ เมนูแกงคั่วกระดูกหมูใส่หยวกกล้วย เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ แกมกับปลาทอดอร่อยจนต้องเติมข้าวอีกเลยครับ